สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง กบวัด มีกบตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ที่ริมแม่น้ำใกล้ๆกับวัด วันหนึ่งมันเห็นพระออกไปบิณฑบาต พระเข้ามาในวัด มันจึงพูดในใจว่า เอ้า เฮาคืออยากเป็นพระแท้ ออกไปก็มีคนให้ข้าว พระเข้าไปในวัดจึงไปฉัน พระฉันเสร็จ พระจึงเรียกให้เด็กวัดเข้ามากินข้าว พอเด็กวัดกินข้าวอยู่นั้น กบจึงคิดในใจอีกว่า เฮาคืออยากเป็นเด็กวัดแท้วะ อยู่ดีดีก็มีคนเอาข้าวมา อยู่ดีดีก็มีคนเอิ้นมากินข้าว ต่อมาเด็กวัดกินข้าวเสร็จ เด็กวัดจึงไปกวาดวัด ถูวัด และล้างถ้วยล้างชาม ต่อมาเด็กวัดจึงเรียกหมามากินข้าว เทข้าวให้หมากิน แล้ว กบเห็นหมากินข้าว กบจึงคิดในใจอีกว่า เอ้า กูคืออยากเป็นหมาแท้วะ บ่ได้ล้างถ้วยล้างชาม บ่ได้กวาดวัดคือเด็กวัดได้กินแต่ข้าว ต่อมาหมากินข้าวเสร็จ หมาจึงไปวิ่งตามคนที่จะแอบขโมยสิ่งของที่อยู่ในวัด ต่อมามีแมลงวันฝูงหนึ่ง มันบินมาเกาะที่อาหารของสุนัขที่เหลืออยู่ แมลงวันฝูงนั้นกินอย่างเอร็ดอร่อย แต่กบก็คิดในใจอีกว่า เอ้า เป็นแมงวันนี่คือดีแท้ บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย บินมาก็มากินข้าว บ่ได้แล่นไปจับโจรคือหมา ต่อมามีแมลงวันตัวหนึ่ง มันบินเข้ามาเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ใกล้ๆกับมัน มันจึงแลบกินแมลงวันอย่างเอร็ดอร่อย มันจึงพูดในใจอีกว่า เอ้า เป็นตัวเจ้าของนี่ล่ะดีแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นตัวตัวเองดีที่สุดแล้ว